Golden Spatula ปรับสมดุล buff nerf ใน Patch สิบสี่จุดเจ็ด เริ่มกันที่ trait Cypher nerf ที่ สอง สาม และ สี่ Cypher Executioner buff ที่ สี่ และ ห้า เจ็ด Exotech โดน nerf เอช พี นิดหน่อย และ Holobow ได้รับพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Nitro buff เอช พี ต่อ stack นิดหน่อย หก Vanguard nerf โล่ มาต่อกันที่แชมเปี้ยน ด็อกเตอร์มอนโด nerf heal วาย nerf โล่ที่ หนึ่ง และ สอง ดาว buff โล่ สี่ ดาว ไซร่า buff damage skill ชาวาน่า buff เอช พี จาก skill ส่วนเกฟ nerf damage และก็แก้ไขการทำงานของ Artifact Wit's End และ Titanic Hydra เวน buff พลังโจมตี Fiddlesticks buff ความเร็วโจมตี แอนนี่ nerf damage ที่ หนึ่งถึงสอง ดาวนิดหน่อย โชแกน buff เอช พี นีโกะ buff โล่จาก skill ที่ หนึ่ง และ สอง ดาว ซิก buff damage skill ที่ หนึ่ง และ สอง ดาว เว็กซ์ buff damage skill มิดฟอร์จูน buff พลังโจมตีและ damage ที่ เจ็ด Syndicate แซก nerf พลังเวทจากบล็อบ ซามิล่า buff จำนวนกระสุนพื้นฐานแต่ nerf กระสุนจาก เอ เอ็ม พี เรเนกตัน buff เอช พี สุดท้าย Augment ลูเดนเอ็กโคได้ buff Last Stand โดน nerf Torn Plate Armor โดน nerf Memory Bank จะไม่เจอใน stage สามขีดสอง สุดท้าย Think Fast Overclock และ Spare Part คือ Augment ที่โดนเอาออกจากเกม และนี่คือ